คุณผู้ชมคะเรียกได้ว่าออกมาเคลื่อนไหวแต่ละทีเนี่ยโอ้โหโซเชียลสะเทือนสุดๆเลยก็ว่าได้นะคะสำหรับหนุ่มหล่อคนนี้ไม่ใช่ใครเลยค่ะนี่เลยหนุ่มตงตงกฤษกรหรือตงตงเดอะสตาร์ค่ะซึ่งบอกเลยนะคะไม่ว่าทางด้านของหนุ่มตงตงเองเนี่ยจะมีการออกมาเคลื่อนไหวโพสต์อะไรต่างๆออกมาผ่านช่องทางโซเชียลแฟนคลับของเจ้าตัวนะคะก็ไม่พลาดที่จะมีการเข้าไปกดไลค์ถล่มไลค์กันแบบเยอะเอามากๆพร้อมกับมีการเข้าไปคอมเมนต์แซวหนุ่มตงตงอีกเยอะแยะมากมายด้วยเช่นกันค่ะคุณผู้ชมก็คือวันนี้เลยนะคะล่าสุดนี้เลยทางด้านของหนุ่มตงตงกฤษกรหรือว่าตงตงเดอะสตาร์เองเนี่ยเจ้าตัวนะคะก็ได้มีการออกมาโพสต์รูปภาพนี่รูปนี้เลยคุณผู้ชมค่ะโอ้โหบอกเลยว่าแยกไม่ออกเลยนะคะระหว่างสีผิวของหนุ่มตงตงแล้วก็เสื้อที่เจ้าตัวใส่เนี่ยขาวออร่าเข้ากันสุดๆเลยก็ว่าได้กล้ามแขนเนี่ยก็ยังเป็นมัดๆอีกด้วยนะคะอันนี้แค่ภาพแรกคุณผู้ชมมาดูภาพที่2กันสิโอ้โหซิกพุงซิกแพคค่ะเป็นมัดๆเลยทีเดียวนะคะคุณผู้ชมค่ะแน่นเอามากๆเรียกได้ว่าหุ่นของหนุ่มตงตงตอนนี้เนี่ยเมื่อใครเห็นนะคะโอ้โหเป็นต้องแบบกรี๊ดกราดกันสุดๆเลยก็ว่าได้ค่ะซึ่งนี่เลยภาพนี้เลยเนี่ยเจ้าตัวนะคะก็ถอดเสื้อคุณผู้ชมอยู่ในฟิตเนสนี่แหละใส่แค่กางเกงตัวเดียวโอ้โหเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยเป็นใครใครจะไม่กรี๊ดล่ะคะเนี่ยหนุ่มตงตงซึ่งทางด้านของหนุ่มตงตงเองนะคะก็ยังได้ใส่นะคะอีโมจิรูปหัวใจสีขาวไว้อีกด้วยบนแคปชั่นของเจ้าตัวนั่นเองแล้วหลังจากที่ว่าโพสต์ดังกล่าวนี้ของหนุ่มตงตงกฤษกรถูกเผยแพร่ออกไปแฟนคลับก็ไม่พลาดเช่นกันพากันเข้ามาคอมเมนต์เยอะแยะมากมายเอามากๆคุณผู้ชมคะไม่ว่าจะเป็น2รูปทำวูบได้ค่ะหล่อแล้วก็ยังมีคอมเมนต์อื่นๆตามมาอีกเยอะเอามากๆนะคะทั้งบอกว่ารออีเวนต์ค่ะอยากเจอมากคิดถึงมากหนุ่มโสดหล่อเกาหลีมากคุณชายตงตงแฮชแท็ก사랑해요หุ่นปังมากแล้วไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะบอกเลยค่ะว่า FC แฟนคลับของหนุ่มตงตงเนี่ยพากันเข้ามาคอมเมนต์ใต้โพสต์ดังกล่าวภาพดังกล่าวของหนุ่มตงตงเยอะแยะเอามากๆแม้กระทั่งนะคะพี่ชายคนสนิทในวงการบันเทิงอย่างหนุ่มฟิล์มธนภัทรเองเนี่ยก็ไม่พลาดเช่นกันนะคะได้มีการเข้ามาคอมเมนต์ใต้โพสต์ดังกล่าวของหนุ่มตงตงด้วยค่ะบอกว่าขอสัมผัส6แพ็คหน่อยได้ไหมครับแม้ขนาดพี่ฟิล์มเองเนี่ยยังอยากจะสัมผัส6แพ็คเลยนะคะเนี่ยหนุ่มตงตงค่ะทีนี้คุณผู้ชมคะเมื่อมีแฟนคลับนะคะเข้ามาคอมเมนต์ถึงเรื่องราวความโสดของหนุ่มตงตงแล้วเนี่ยก็ไม่รู้นะคะว่าในตอนนี้เองสถานะหัวใจ ของหนุ่มตงตงกฤษกรตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างนะคะมีใครอยู่ในใจบ้างแล้วหรือยังเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยบอกเลยนะคะว่าหากใครที่ได้ติดตามหนุ่มตงตงนะคะก็คือว่ามีคนนะคะเห็นหนุ่มตงตงกฤษกรเนี่ยไปไหว้พระที่ฮ่องกงพร้อมนักร้องสาวอย่างสาวสาลี่นั่นเองนะคะเดอะสตาร์ 2022 คุณผู้ชมนอกจากนี้นะคะทางด้านของชาวเน็ตเองเนี่ยเขาก็ยังได้เห็นด้วยนะคะว่าอินสตาแกรมของทั้งคู่เองเนี่ยก็ยังได้มีการลงสตอรี่ที่สถานที่เนี่ยคล้ายกันแล้วก็เหมือนกันเอามากๆอีกด้วยคุณผู้ชมค่ะซึ่งงานนี้เองนะคะในเรื่องราวของความรักเรื่องราวของสถานะหัวใจของหนุ่มตงตงตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างเนี่ยก็ต้องรอการอัปเดตจากเจ้าตัวกันอีกทีนึงค่ะคุณผู้ชม